เอาละครับผมทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น หนึ่งสี่ กับเซตที่ผมว่าโคตรดีสำหรับ หนึ่งสี่ ใครที่แบบว่าอยากจะฝึกสเต็ป หนึ่งสี่ นะครับหรือว่าอยากจะเป็นนักแข่งหรือว่านักเก็ตนั่นเองเซตนี้เลยผมแนะนำทัตสึยะ โซเนีย ซานิ อันโตนิโอ สี่ตัวละครนี้ถือว่าโหด เล่นตั้งแต่ในสมัยก่อนจนถึงสมัยนี้อะทุกคนคือแบบเป็นเซตที่ยาวนานมากนะครับ ต่อให้จะโดน nerf ก็ช่างเถอะนะครับ ยังเล่นไหวอยู่ และส่วนหนึ่งที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็จะเป็นบีสตันนะครับ เป็นคิงคอง เอาไว้ปาระเบิดไกลนะครับผม แล้วก็คือระเบิดแฟลชใน patch นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเจาะเกราะของศัตรูได้นะครับ มันลดเกราะศัตรู ถ้าเราปาระเบิดแฟลชก่อน fight เนี่ยเกราะศัตรูมันจะลดนะครับ มันจะช่วยในการเข้า fight ของเราเนี่ยดีมากขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับผม ส่วนอุปกรณ์เสริมที่ผมเอาไปนะก็จะเป็นเสริมประสิทธิภาพของอุปกรณ์นะครับผมใช่ป่าวะหรือว่ากล่องชุดเกราะอ๋อกล่องชุดเกราะนะครับชื่อมันก็คือเราจะได้เสื้อเกราะเวลสองหมวกสองนะครับผมแล้วก็กล่องซ่อมเกราะนะครับสองกล่องแล้วก็เหรียญสองร้อยในช่วงเริ่มเกมเลยนะคือมันจะแบบว่าช่วยในเรื่องการถ้าเราลงมาคือเรามองหาปืนอย่างเดียวไม่ต้องไปมองหาเกราะเลยทุกคนแค่นี้เราก็ถึกแล้วศัตรูแบบยิงเราก็แบบตายยากนะถ้าแบบยิงไม่โดนหัวเราจริงๆอ่ะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันนะว่าผมจะไหวหรือเปล่าวันนี้เนี่ยไปหนึ่งสี่นะครับเพื่อนๆอุ้ยวงฟ้าจุดฟิวชั่นซะด้วยวะแบบนี้ต้องลงไปลุยเลยนะกลับมาอีกครั้งครับสำหรับการเล่น หนึ่งสี่ แต่วันนี้เราจะมาโหดนิดนึงไงยังไงก็โดดไม่ถึงว่ะทุกคนลงเมืองง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับต้นแม่น้ำแล้วกันเดี๋ยวล่าคิวดีกว่า เกมนี้ไม่เน้น save นะครับเน้นล่า เอานี่ไงนี่ไงตัวหนึ่งเจอละ นักแข่งว่ะนักแข่งว่ะ เอาดิ เอาดิ ลงบ้านเดียวเลยวะล่ะ เอาดิ ตัวแข่งวะ นี่นักแข่งเหรอน้อง โจเมอร์เล่นลมเล่นเหลี่ยมไงล่วงเลย ตอนนี้เขาน่าจะกดต่ออยู่นะที่เห็นดูเรานะครับ คนหรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่าเห็ด ไปครับวิ่งไล่เลยของฟูละแค่นี้ถือว่าฟูละคนเหลือสี่สิบคนแหละทุกคน อย่างเยอะกูเมื่อบอกเลย อ่ะ skill คูแล้วกัน เอาไว้เปิดไว้ตอนแบบเข้าไปในเขตทหารแล้วกันนะครับ เขตทหารน่าจะมีคน คนเยอะด้วยฝั่งนู้น จะมีตัวหรือเปล่าฝั่งนี้ เปิดคูเข้าไปครับ โบ๊ะ บึ๋ม หนึ่งตัว
Double kill.
ผมลดก่อก่อนไว้ทุกคน
Triple kill. Quadra kill.
ไหนวะ ตัวท้ายไปไหนวะนะ จะมีตี้แบบยืนเก็บ airdrop ด้านบนนะฮะ ไม่ใช่ airdrop หรอก ต้องเรียกว่าคลังแสง ได้โทรก้อนแล้วฮะ ทองอย่างฟูอ่ะ โอ้เป็นตี้เลยอ่ะ หรือว่าตัวเดียววะนะ ผมว่าตัวเดียวแน่เลยทุกคน ต้นอยู่ไหนวะ โดนพังละ เดี๋ยววิ่งเลย ถอยจริงเหรอวะเพื่อน เอ็มเก้าวะนะ อะไรวะหมอบทำไมวะ
Dominating.
มีตัวหนึ่งการฝั่งนี้ เดี๋ยวผมต้องไปแล้วทุกคน จัดการแบบตึงๆ ขี่รถไปเลยครับ ตึ๊บ ดาววะ ตัวเดียวเหรอวะ
Unstoppable.
ค่ายทหารปะเนี่ยตีน่ะ เดี๋ยวต้องลองเช็คครับ พอดีแหละ ผมแวะมาซื้อของพอดี อยากได้ของอยู่อันหนึ่ง นั่นก็คือ เอ หนึ่งสองสี่ แล้วก็ชิป แล้วก็ซื้อยาด้วยครับ ยาใหญ่ฟรี ให้ว่าแข็งแกร่ง โอเค ครบเครื่อง โอเค ทหารว่ะมีตัวว่ะทุกคน ผมว่าตี้เดิมแน่เลยอ่ะ จะมีตัวเก็บ airdrop อ่ะ อันนี้จริง ของเยอะของเยอะ ยิงโดนทิ้งก่อนนะ มีตัวเก็บ airdrop อ่ะ โอ้นี่ไงเขายิงกันเต็มเลย โดนล้านแล้วมั้งเนี่ยอุ้มเมอร์
Rampage!
เดี๋ยวเคลียร์ด้านบนก่อนครับค่อยลงมาล่าง ไหนวะ โดนล้านอีกแล้วอะไรวะ
Team Wipeout.
ตีหนึ่งเลยนี่ว่ะ นี่แหละครับบทสรุปของคนรัดก็ต้องตุยไป ตรงหินแน่เลยวะ ตรงนั้นน่าอุ้ยทางแสงก็มี เดือดจัดอะ ตัวนี้ออกมายิงเลยเหรอ จะรอหน่อย นี่ไง
Team Wipeout. Killing spree! Killing spree!
เหลือแค่ด้านในตัวเดียว ของหมดว่ะทุกคน ผมไม่มีประตูไปไหนก็ได้เฉยนะเว้ย ถ้ามีนะบอกเลยว่าล่วง
Team Wipeout.
อุ้ยด้านล่างมีตัววะ อุ้ยหลังเข้า เคลียร์หลังก่อนดีกว่า เหรียญพันเจ็ดอยากเอาประตูไปไหนก็ได้เด้ ข้างหน้าเราหนึ่งตัว สองวะ
Killing spree!
หลังก็เข้าผมนะ
Killing spree! Killing spree! Killing spree! Team Wipeout.
หมด เกือบล่วงอ่ะเมื่อกี้ ยาใหญ่ผมยังเยอะ <laughs> เยอะจังวะ เราจะเก็บที่ดีดอ่ะ โอ้ชิบหายละ ตีหนึ่งเลยมั้งเนี่ย มันจะยิงผมบอกวะ โอ้ยิงว่ะ ถือยูมินิยูซี่ไว้ก่อนเลย ตีตามมา
Team Wipeout. Killing spree! Killing spree!
ที่หนึ่งชัวร์แหละจังหวะนี้ ตัวนี้ไม่ตายวะ ไม่ยอมกด อุ้มเมอร์ไม่ยอมกด ไม่ยอมกดปืนเลยครับ อ้าวผมปาระเบิดโดนเฉยอะไรวะ เอาดิ ไหวปะล่ะ ไหวปะล่ะเพื่อน ต้องจัดกันหน่อยแล้วครับ สวยงาม ห้าสิบแต้มครับผม ยี่สิบเอ็ด kill damage แปดพันเจ็ดร้อย เกือบหมื่นนะทุกคน ถือว่า damage เราเยอะมากๆครับผมเกมนี้ very good เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับพี่น้อง เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการกด หนึ่งสี่ ของอูเมอร์นะครับ กับเซตเจ้าตัวทัศยะโซเนียซานิอันโตนิโอนะครับ แล้วก็คิงคอง แล้วก็อุปกรณ์เสริมเนี่ยก็จะเป็นกล่องชุดนั่นเองนะครับ ใครอยากเล่น หนึ่งสี่โหดลองใช้เซตนี้ดูครับ ผมบอกเลยว่าตึงแน่นอน เซตที่จะทำให้คุณเล่น หนึ่งสี่ แบบ pro player เนี่ยโคตรโม้เลยอะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะ แล้วก็ฝากเพจ อุ้มเมอร์ Shop ด้วยนะ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี หลักร้อยนะครับ จนถึงราคาหลักพันเนี่ย สามารถทักไปที่แฟนเพจ อุ้มเมอร์ Shop ได้เลยนะครับ มีดีให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกมากมายช็อปง่ายจ่ายง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องอุ้มเมอร์ Shop เท่านั้นนะครับผม ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับผม เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย คลิปหน้าจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูก็รอติดตามได้เลยนะครับผม